เกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนในนามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประชาชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระผนวชเสด็จพระราชดำเนินออกจากพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่ประตูเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามเพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพระราชพิธีตามขัตติยราชประเพณีณพระอุโบสถพระพุทธรัตนสถานในพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสร็จพระราชพิธีตามขัตติยราชประเพณีแล้วพระสงฆ์ถวายพระพร